ายตำบล หลายๆอำเภอที่ให้การสนับสนุนทีมงานด้วยดีเสมอมา กราบขอบพระคุณพี่น้องชาวบ้านคำภู ทุกทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนเมตตาสงสารทีมงาน ได้มาแสดงในบุญประจำปีในค่ำคืนนี้ณช่วงเวลาแห่งความสนุกสนานต่อจากนี้ ภายใต้ชื่อทีมงานว่าเพชรภูลังกาลำซิ่ง บ้านเลขที่ สี่สิบห้า หมู่ สิบสอง บ้านนางอ่างตำบลโพหมากแข้งอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬขอจูงมือลูกผูกมือหลานประสานเอามือแบนเกี่ยวแขนของคุณพ่อคุณแม่พบและสัมผัสกับความสนุกสนานด้านหน้าเวทีของทีมงาน สาวจอมงาสาวจอมงาสาวจอมซิ่งสาวจอมซ่า สาวบรรท้ายเอลสปิงบอล ขอเสียงกรี๊ดปรบมือต้อนรับ น้องนางหางเครื่องของทีมงานเพชร ภูลังกาลำซิ่ง ได้ณ โอกาสนี้ เชิญครับ เฮ้ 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 ยับกมาตูดกมากันแล้วกันครับลำโพงด้านซ้ายลำโพงด้านขวา จับจองเบิ่งที่นังกันพี่น้อง สนุกสนานเอาบุญแอลบ้านเฮ้าสำหรับภาคกลางวันวันนี้ ขอบคุณท่านอบตสมรนะครับผม เพื่อนเป็นหัวเรือใหญ่เมื่อนี้ บังคับเรือให้มีการ สลองสมโภช ได้ไปหาทีมงานเป็นผู้ลังกานะครับฝากท่านอบตไว้น้ำแดเด้อพี่น้องสมัยนา เพื่อที่เฮ็ดให้พี่น้องยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่แบบนี้ไปสุปีสุปีนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อนี้ก็ ขอฝากท่านอบตไว้น้ำแดนะครับว่างานนี้จะสำเร็จลุล่วงได้ก็เพราะท่านและกับพี่น้อง หลายๆฝ่ายหลายๆกรรมนะครับผมรวมกันนะครับ ซอยพักดันนะครับแห่งงานบุญประจำปีของเราสำเร็จลุล่วงไปนะครับ เฮ้ ไปผลกินเก่ามาพี่กินเบียร์เพิ่นว่าพี่น้อง มีเบียร์ปันกันกิน มีเหล้าปันกินกัน ขอสำคัญ อย่าทิ้งขยะเรี่ยราดนะพี่น้องเด้อ ขยะเอากองไว้เป็นจุดๆไว้นะครับ นั่งกินอยู่ใส่ก็ให้กองไว้มองนั่นดีที่สุด เออเดี๋ยวเพื่อนจะเก็บ หรือว่าเขาสะดวกก็เก็บมัดกองกันไว้นะครับ อย่าให้ไปเดือดร้อนพระคุณเจ้าเพิ่น เออเพิ่นสิเป็นทั้งสิเป็นบาปเป็นกรรมเฮา กินแล้วก็ให้เก็บให้เมียนน้ำนะครับ เฮ้เฮ้ โยกลาโยกฮอนลาฮอน ไปว่าเมืองอีสานแลง อยากจูงแขนเจ้าไปเบิง วัฒนธรรมยังโจโกยังโจโกยังโจโก มันสีแรงบ่อนจังใด ศิลปะทิมไว้ให้ยิ่งใหญ่ครับอีสาน มีทั้งกินบุญท่าน มีแต่งานบอกเคยเป็น ท่านอยากเห็นอีสานนั้นให้พากันลงมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บัดมาถึงอีสานแล้ว สิลืมบ้านบ่อเต่าเมื่อ อากันแพ้กันคนอีสานบ้านเฮา ไปใส มีแต่ความมวลความเสื่น มีแต่เสียงพิณเสียงแค้น เสียงหัวแก่นเสียงเบ็ดกีตาร์ไล่ลองไล่ล่ำอยู่ในใจ บ่ว่าสิไปเมืองนอกเมืองหน้า ไปไสกันแล้วแต่อยู่ใส กันได้ยินเสียงพิณเสียงแค้นขึ้นแล้ว ฟ้อนอย่างเดียว นี่คือเลือดอีสาน ขนาดแท้เพื่อนว่า เฮ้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  เมื่อนี้พ่อกับนักร้องหมอลำสองคู่สองคิง อาผู้นำทีมงานอาหมอลำรัก ปะทะกับเดือนทิพย์ฟ้าสีทองนางเอกจาก จังหวัดนครพนมครับ คู่สองตามมาติดติด
สวัสดีครับ วานกาเอาไว้ตั้งหลายทง บอกตรงๆบ่มีแนวมัดกลา กากะเขียวขึ้นเต็มท้องนาสิแก้ปัญหาจังใด ตอกผู้ใดวางอยู่ไกลเฮือนน้องอายแอบส่องมาหลายที ขอสบอสิขอต่อคนดีให้พี่ขอตอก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 ได้บ่ ขอตอกได้บ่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 ขอตอกได้บ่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 ขอตอกได้บ่ ขอตอกได้บ่ ลาเอ้ยคำเอ้ยนางเอ้ยเอาลาเอ้ยคำเอ้ยนางเอ้ยตอกเขาเขาสาวเอ้ยตอกเลยสิได้บ่ ขอตอกแน่ขอตอกแน่ได้บ่นอ ตอกที่มีจานไว้ก็บ่พอขอตอกแน่ได้บ่ ตอกไอ้บ่พออีหลี เอาขอตอกได้บ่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 ขอตอกได้บ่ตอกได้บ่ตอกได้ บ่ตอกได้บ่ขอตอกได้บ่ ตอกไอ้บ่พอมัดกลา กับสวัสดีครับผมแก่ผู้มีเกียรติทุกท่านครับพี่น้องกันแล้วกันครับบาทคำพูดครับฝากพนักฝากตัวกันแล้วกันครับหนุ่มเอ็กตี้กับเซลศักดิ์รายงานตัวในวันนี้ด้วยกันแล้วกันครับ สมองกระสุนรอบนี้ครับผมในรอบวาไรตี้กันก่อนกันแล้วกันนะจ๊ะ ลาเอ้ยคำเอ้ยนางเอ้ยเอาลาเอ้ยคำเอ้ยนางเอ้ยตอกเขาเขาสาวเอ้ยตอกเลยสิได้บ่ขอตอกแน่ขอตอกแน่ได้บ่นอ ตอกที่มีจัดไว้ก็บ่พอขอตอกแน่ได้บ่ ตอกไอ้บ่พออีหลี เอาขอตอกได้บ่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 ขอตอกได้บ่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 ขอตอกได้บ่ ตอกไอ้บ่พอมัดกลา เอาขอตอกได้บ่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 ขอตอกได้บ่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 ขอตอกได้บ่ ตอกไอ้บ่พอ มัดกลา อยากเข้ามาก็กันครับผมในรอบนี้ครับ เด้าเสเดียน้ำกันครับผมพี่น้อง สอนตัวช่วงนี้ก็แล้วกันครับ ขอบคุณครับขอบคุณเมธเอาเด้อ ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับน้ำใจด้วยกันแล้วกันครับ เด้าเสเดียน้ำกันครับผมพี่น้อง สู้ตายไปน้ำกันเมื่อนี่
ยาวไปครับยาวไป
อกหักเพียงรัง โบราณว่ามันยังไม่ตาย เบือนมากมาเร หายใจพัง